ติดราชแพทย์
อ่ะสรุปยอดครับของฤทธิ์ราชภัฏพี่น้อง ตัวตึงครับตัวตึงครับผู้นำทีมงานพี่เก่าครับ สายธรรมศาสตร์ครับพี่น้อง นี่นะครับสายธรรมศาสตร์เป็นเหตุแล้ว สุดจัดครับ ยังอยู่ในเขตที่ก็ครับพี่น้องมื้อนี้ อำเภอเสลภูมิครับ ตำบลบางหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด บ้านท่างามครับ สายธรรมศาสตร์ เฮ้ยหัวหน้า ใส่ปลาควายไง นี่ครับปลาควายโอ้จะตัวงามตัวนี้ครับพี่น้อง เอาเอาเอาสร้างเรียนน้ำพี่น้องบาทนี่ ได้บ่
ทีมขึ้นไหมกูซ่าทางตัวปลาดุกตัวนั้น
เอาพี่น้อง ปีนี้น้ำบ่เข้าน้องมาได้ครับปีนี้ ปลาซอยบ่ได้คือปีไก่เด้อครับ ปีไก่มิตรพูดร้อยบวกครับพี่น้อง ปีนี้รุ่นปลาคอครับพี่น้อง ราคาสี่ร้อยทุกพื้นที่ครับ
ตัวใหญ่บ่นี่ ลูกเอ็ม
ราคาสี่ร้อยทุกที่นั่ง สายธรรมชาติ
ว่าที่ยังเงาลูก มี กลางว่างคนบ้าน
อ่ะแบกขึ้นไว้ครับพี่น้องเราสิกลับแล้ว
เฮ้ยใส่บา
ปลาดึงแหลงบ่บอกเขานะ
หัวปองออก
ก้อนปลาหยานแหลง อ่ะคงจะมากันทุกคนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ปีนี้บ่มีปลาสอยปานใดครับ น้ำบ่เข้าหนองเด้อครับปีนี้ ผิดพลาด ประการใดก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้องปีนี้ เพราะว่ามันอยู่กับธรรมชาตินำพี่น้องป่ามีมีโซยกยกโซ่กันหน่อยกันนะบุ้ยปลาดุกเชี่ยนสร้างไหม เอากลับจากเที่ยวแล้วเขานะ
ครับครับรอบเดียวแหละ
โอ้กลับรอบเดียวเพิ่นว่า บางสิบโลแล้วครับเพิ่นเอากลับรอบเดียวหันมีแต่ปลาดุกล้วนๆครับพี่น้อง
จริงแม่งคักเลย อยู่ลึกๆในใน
เซียนโจก็ได้หลายเด้เซียนโจก็เจ้าว่า มาหลายเซียนแล้วครับ
บ่ได้พ้นนี่ละจาน
อู้นพยาบาลตามวยหน่อย
บ่ได้ทบใช้บุญบกบอมบ่ร้อยเนาะ
เออเอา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  เรียบร้อยครับ สร้างเล่นน้ำน้องเคยเห็นบ่นี่มาเบิ่งรถนี่ล่ะสร้างเล่นน้ำของแท้เลยครับนี่ <laughs>
จักตั้งน้ำบ่
เอาวานวานวาน สาม โอ้เบิ่งกันนะโอ้ โอ้ย กำขึ้นมากำขึ้นโอ้ยปลาขวาไง เอามาเบิ่งของเส้นกระตึบหน่อยครับพี่น้องบาด โอ้ยตัวปลาดุกครับพี่น้อง อ้าย ตัวซ่อนครับตัวปลาดุกปีนี้
หาปลาบ่มักไม่คือว่าฟาดขึ้นทั้งโคก
ปลาดุกครับปลาดุก ตัวสวยๆงามๆครับพี่น้อง
แม่นบ่จานขันมักไม่ก็ฟาดขึ้นทั้งโคกคุณ
ไปเลยไปเลย หลังอย่าลืมเลย เนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายจะเริ่มแรกครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายแหแหแรกพี่น้องได้เบิ่งนะครับ จิมลาพาจากพี่น้องแล้วครับปัน
โอ้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ